ไปเลยครับ ไอตัวต้นเรื่องอยู่ไหน อยู่นี่ไงแล้ว ลิงหนาว เอาว่ะบอสเหรอเนี่ย เปิดมาก็เจอบอสเช่นเคยครับโอ้ยมองไม่เห็นนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เรามันแพรวๆเพราะเราเป็นลิงเหมือนกันใช่ไหม เออ เฮ้ยใช้ใช้เท้าด้วยกันเหรอ ใช้เท้าด้วยกันเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย ใจเย็นๆพี่โอ้ย ใจเย็นนะเราก็ลิงเหมือนกัน โอ้โหจังหวะนี้มัน อะไรกันนี่ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันใช้ท่านี้กันเยอะจังวะพวกบอสเนี่ย เฮ้ย บ้าบอ นี่ไงโดนไปก่อนครับ โดนไปก่อนนะลิง หยุดมา โป๊ะ หัวแตกไปแล้ว เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เฮ้ยไหว้อะไรอ่ะ เฮ้ย ไหว้ขอร้องเหรอว่า อย่าทำฉันแต่จริงก็มึงเหลี่ยมไงมึงเหลี่ยมไง มึงเหลี่ยมใครอย่างนี้ใครจะเชื่อ อย่างนี้ใครจะเชื่อเหลี่ยมเยอะนะ โอ้โห เข้าไปหามันเฉยเลย อย่าเหลี่ยมเยอะเอง โอ้ย หยุดมาก่อนครับ หยุดให้หยุดให้กูตีบ้างไอ้ลิง ไอ้ลิง มา โบงเอา แม่งโดนก่อน ซะงั้น มา ตูมบุ้ม เสร็จยังเนี่ยอย่าบอกนะมีเฟสสองเนี่ย เอาเฮ้ย เนี่ยมันยังไม่จบ มันยังไม่ตายนะเนี่ย โอ้ยมันดีไปว่ะ มาเจอบอสตัวนี้ครับ ไอ้ไอ้ที่มัน ขังเราไว้ในคุกไง
巧了巧了，天寒遇故友，
เอาเดี๋ยว มันจะตีใครอ่ะ
夫复何求？
โอ้ยตีไม่เข้า ติดมุกเกนเหรอเนี่ยอ๋อตีลุง
来来来，一起赏雪吟诗。
ตีลุงน้ำเต้าของเรา ลุงช่วยด้วยเฮ้ย เอาเป็นบอสด้วยเนี่ย ลุงลุงช่วยผมไหมเนี่ยลุง เฮ้ย เฮ้ย
家且斗
โอ้ยลุงลุงลุง
传
ลุงช่วยผมด้วย
如此美，
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอกินทีนึง ลุงไม่ลุงไม่ช่วยแล้วก็บ่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย มา อยู่ อยู่นิ่งๆนอนอยู่กับพื้นเออนอนอย่างนั้นแหละ
美不美，家乡
เอาไว้
家乡人，新鲜。
เออ ตู้มเขาให้ อืม
你俩且够
โอ้ย
秀传。
ไงล่ะพี่ โดน มึงเขาให้ เจ็บหนักไหมเรา อืม เก่งกับกูเก่งกับกูมากเหรอเก่งกับกูไหม อ้าวไม่โดน อ้าวมา เรียบร้อยเด โคตรเท่ ไอ้หนุ่ม ไม่ไอ้หนุ่มเด็กแก่ มาโดนเฮ้ยเฮียสู้ไม่ได้ เพราะว่าเพจเฟสสองต้องมานะไอ้ตัวเนี้ย มามาโดนกลัวจริงแล้วอ้าวหนี
莫急。
โอ้โหลตกลงมาลงมาในภวังค์เหรอ โอ้ my god อ๋อนี่ไงเหมือนลุงดูดูที่ถุงอยู่ เฮ้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ เสียงคุ้นๆใช่ปะเนี่ย มีคนถูกจับเข้ามาข้างในก่อนเราใช่ไหมเออกูว่าแล้ว <laughs> สืบไปไก่ กำลังแบบว่าเมามันกับไอ้ลิงตัวนี้ที่มันจับเราเข้าคุกไงเล่า เฮ้ย เฮ้ย แม่งสู้กันเฉย นี่ไงการไว้โอ้โหคาดแม่งโคตร <laughs> แม่งเป็นอาวุธที่สุดยอดมาก เฮ้ยเพื่อนมาช่วยแล้วครับอาจารย์
你这笨货也被那老贼抓到了。这大包比以前邪门多了，竟养出了此等厉害妖物。估摸老贼见了大师兄的道行，
ก็ว่าหายไปไหนโดนจับก่อนเราอีก
破袋子又缝补了一番。一起上！
นะตอนเนี้ย อ้าว rematch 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 ไอ้ลิงตัวนี้ เฮ้ย rematch นะครับ แล้วคือยังไงอะลุงแม่งก็ดูเราเลยนะ เออดีมาก วันนี้ รอบนี้กูมากับเพื่อนกู รอบนี้กูมากับเพื่อนกู เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเชี่ย มันตีสูงได้ด้วยเหรอ มันมันกวาดสูงครับมันกวาดสูงฮึบฮึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหท่าพวกนั้น ทำดีมากทำดีมาก เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย นี่มันมีมันมีเงาอันนี้ด้วยอ่ะ เงาเหมือนอันเนี้ยพรทิพย์อ่ะ เงาบอกว่าแบบจะจะทำท่าอะไรต่อไปไม่ใช่ดิพรทิพย์มันบอกว่า หุ้ย โอ้โห โอ้โห เฮ้ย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  มันเอาเงามาสู้ แยกเงาอ่ะเราอ่ะ แป๊บนึงแป๊บนึง กำลังคิดอยู่ว่า เราเราจะแยกเงามาสู้กับมันดีไหม หมายถึงว่าแยกร่างโอ้โหเชี่ย มาก่อนครับโอ้โหพอขึ้นมาแม่งเอาเลย ไอ้ตัวนี้มันรู้ มันไม่ให้เราใช้ได้ ได้ ได้ อย่าครับ มาก่อน หยุดมา หยุดมาหยุดมาไม่ต้อง อืมเต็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 ม ไปไหน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอเค โอ้ย ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น โอ้โหทั้งควันทั้งอะไรแบบว่าเอฟเฟกต์เยอะเอฟเฟกต์เยอะครับ โอ้ย เอฟเฟกต์เยอะแต่ก็ไม่ได้ทำให้ frame rate ตกแต่อย่างใดครับตอนนี้ เขาว่าใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ เอาต่อยอะไรอะ เฮ้ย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  โอ้โหท่าทายนี่มัน ใช้ท้าทายนี่มัน เฮ้ย โอ้ย พอมันใช้พอพอเราใช้ท่าพิเศษนี่มันจะอันนี้เลยนะเอากินดิ เออ โอเค โอ้โหจะตาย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 แป๊บนึงกินก่อนโอ้โหกูจะตายแป๊บนึงโอเคขอบคุณมากคิวให้ ขอกินก่อนแล้วกัน ขอกินขอสักคำ มา ไม่โดน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แม่ง สู้มันเหมือนกันนะเนี่ยตัวเนี้ย สู้มันว่ะ สู้สู้มันสู้มันมึงมึงเอาใช้ไม่ได้ เฮ้ยโอ้ย แปลงร่างก่อนเลย มา มาครับมาครับ แปลงร่างก่อนเลยครับ การตัวเองไม่ให้ตาย อืมมีอะไรใช้ใช้หมดครับ เฮ้ยมันอยู่เฉยๆดิ เฮ้ย เฮ้ย มาชาร์จมา โดน โอ้ย โอ้ย โอ้ยเจ็บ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  โดนไปที่เรียบร้อย เฮ้อ ไอ้หนุ่ม นี่อะฟาดเอาฟาดไม่โดน หมดฤทธิ์ยังลิง อืมไงเรา ยังไงเราฮะยังไงยังไงยังไงอีกโอ้โหเรานี่คือใส่ใส่ใส่เต็มครับ โดนดอกนี้ไปไม่โดนครับ โดน เอาจับกระบองกู กล้าดียังไงได้มึงจับกระบองกูใช่ไหมกูจับดาบมึง เฮ้ยเดี๋ยวนะคิดดิวให้ดีไม่ดีดีกว่า เฮ้ย ฆ่าดีไหม โอ้โหเรียบร้อย